สวัสดีครับที่เห็นเป็นน้ำยาเช็ดหน้าจอคอมพิวเตอร์หน้าจอ iPad Tablet มือถือนะครับสำหรับหน้าจอกระจกก็ต้องเป็นน้ำยาที่ค่อนข้างดีหน่อยตัวนี้เขาขายพร้อมกับผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับเป็นขนาดเล็กนะจริงๆแล้วเขามาด้านล่างนะครับพอเราใช้เสร็จเราก็สวมกลับเข้าไปที่เดิมแล้วพกพาใส่กระเป๋าไปด้วยได้นะครับสามารถพกพาได้สะดวกดีตัวนี้ผมก็เห็นยอดขายแล้วก็เลยสนใจหามาทดสอบให้ชมเอามายืนยันว่าสินค้าเป็นยังไงนะครับตัวนี้ก็ทุกคนลงความเห็นว่าใช้แล้วลื่นฝุ่นไม่เกาะแล้วก็น้ำไม่เกาะนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะใช้ด้วยตัวเองแล้วก็ยืนยันผลการทดสอบให้ชมนะครับรู้สึกว่าเป็นน้ำยาที่ใช้แล้วประหยัดมากครับ เวลาฉีดออกมาเขาจะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับโค้งๆแล้วก็ใช้นิดเดียวเหมือนเขาออกมาเป็นฝอยเล็กๆสังเกตดูผมเช็ดไปรอบนึงละนี่เป็นรอบที่2เวลาฉีดออกมาเขาก็จะจับเป็นเม็ดแบบนี้นะครับน้ำไม่เกาะนะค่อนข้างดูดีมากแล้วก็ใช้ผ้าที่เขาแถมมาตรงนี้นะครับเช็ดได้เลยหรือจะเป็นผ้าไมโครไฟเบอร์ก็ได้นะไมโครไฟเบอร์นุ่มๆเช็ด ก็จะเห็นว่าค่อนข้างใช้งานได้ง่ายแล้วก็เงาแบบนี้นะครับ สังเกตดูนะเหมือนกระจกเลยเครื่องนี้ผมก็เช็ดแล้วนะครับพอผมเช็ดแล้วเนี่ยน้ำก็จะเป็นแบบนี้พอเราเอาน้ำมาหยดลงไปน้ำก็จะจับกันเป็นเม็ดของน้ำแบบนี้นะครับเหมือนเคลือบไว้นะ เนี่ยเขาเคลือบไว้แล้วก็จะสวยงามนะครับประมาณนี้พอเช็ดแล้วก็จะใสปิ้งแบบนี้เลยนะครับคิดว่าเป็นคุณสมบัติของน้ำยาเคลือบเขาอยู่แล้วปกติน้ำยาเช็ดกระจกพวกนี้เขาจะมีฟิล์มเคลือบอยู่อีกทีนึงอยู่แล้วนะครับ ส่วนหน้าจอคอมผมก็ลองใช้นะครับผมเช็ดทั้งบริเวณที่เป็นหน้าจอแล้วก็บริเวณที่เป็นขอบนะสังเกตดูขอบสวยๆสะอาดๆแบบนี้คือผมใช้ WHOOSH เช็ดนะครับ สามารถฉีดนิดเดียวแล้วก็เช็ดได้เลยทั้งหน้าจอก็จะสะอาดใสปิ้งแบบนี้นะครับตรงนี้ก็พอดีมันเป็นสีดำกล้องโฟกัสไม่ได้ สังเกตดูนะครับบริเวณนี้บริเวณขอบอะไรพวกนี้ก็เช็ดหมดแล้วนะครับใสปิ้งเลยส่วนหน้าจอด้านนี้ก็ผมเช็ดฝั่งเดียวผมจะเช็ดแค่ฝั่งทางขวาเพื่อที่จะให้ดูว่าเขาคมชัดแค่ไหนนะครับลองมาดูฝั่งทางซ้ายเนี่ยครับฝั่งทางซ้ายก็จะเป็นเลอะเกลอะแบบนี้นะเราสามารถใช้วูดเช็ดนิดเดียวรอบเดียวก็สะอาดแล้วนะครับฝั่งทางซ้ายเนี่ยจากคราบสกปรกแบบนี้นะครับจะเห็นว่าฝั่งทางขวาเช็ดไปแล้วในใสปิ้งเลยบริเวณขอบก็ด้วยตามสเปคของเขานะครับเขาบอกว่าเป็นน้ำยาเช็ดหน้าจอคอมพิวเตอร์เช็ดหน้าจอแท็บเล็ต iPad มือถือโดยที่ไม่ทำลายวัสดุอื่นๆนะครับผมก็เช็ดไปทั้งหมดเลยตรงนี้ก็ลองเช็ดพลาสติกขอบอะไรพวกนี้ก็ปกติดีนะครับ ผมลองเช็ดคราบบริเวณหลัง iPad ก็ทำความสะอาดได้ดีนะครับสังเกตดูบริเวณนี้จะมีคราบพอสมควรเลยนะผมจะหาเงาให้ดูคราบนะครับตอนนี้ฝั่งทางเนี้ยคราบเยอะพอสมควรทางนี้นะครับสังเกตดูนะ แล้วฝั่งด้านบนเนี่ยผมเช็ดไปแล้วคราบหายนะครับถือว่าทำความสะอาดได้เร็วออกแบบมาได้ดีครับเดี๋ยวผมจะเช็ดทั้งหมดให้ดูนะ สังเกตดูคราบหลัง iPad เมื่อสักครู่นะครับ บริเวณที่เป็นตามมุมตามขอบ ด้านข้างที่เป็นคราบฝังแน่นนานๆ สะอาดหมดจดเลยครับ โอ้โห สังเกตดูนะ ค่อนข้างทำความสะอาดได้ลึกมากๆนะครับ เนี่ยผมใช้แค่ประมาณ 4 ฉีดเท่านั้นเอง ฉีด 4 ครั้ง หมดเลยสะอาดเนียนกริบเลยนะครับ ถือว่าเยี่ยมนะ WHOOSH รุ่นนี้ออกแบบมาได้ดีครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรอยที่เช็ดไม่ออกนะครับ ที่เหลืออยู่ก็สะอาดเงากริบเลยนะครับ ส่วนฝั่งด้านหน้าที่เป็นกระจกหลังจากใช้ WHOOSH แล้วก็รู้สึกว่าคมชัด แล้วก็ใสเคลียร์ที่สำคัญคือลื่นมากครับ นิ้วจะรู้สึกว่าสบายนิ้วนะครับ กดแล้วลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยเหมาะกับเล่นเกมเป็นอย่างมากนะครับ ก็ยืนยันได้เลยครับ หลังจากใช้ WHOOSH ทำความสะอาดจอคอม 2 จอ แล้วก็จอ iPad 1 จอ มือถือ 1 เครื่องนะครับ WHOOSH หมดไปไม่เยอะ ลดลงไปนิดเดียวเองรู้สึกประหยัดมากๆ แล้วก็การใช้งานค่อนข้างดีนะครับ ผมมีใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์ 1 ผืนที่เป็นของเขาที่แถมมานะครับ แล้วก็ผ้าไมโครไฟเบอร์ที่ผมซื้อมาเองนุ่มๆเหมือนกันใช้งานได้เหมือนกัน ตัวสินค้าก็ออกแบบมาดีครับ มาพร้อมขวดพร้อมที่เก็บผ้าไมโครไฟเบอร์ด้านล่าง สามารถพกพาไปด้วย แล้วก็หยิบขึ้นมาทำความสะอาดได้เลย ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะครับ ก็ถือว่าเยี่ยมครับ WHOOSH ออกแบบมาได้ดีราคาไม่แพง ที่บริเวณขวดเขาเขียนไว้ด้วยนะครับว่า Safe for all screen 99% clean ไม่มี toxic นะครับ แล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์นะครับ ถือว่าเยี่ยมเลย ปกติแล้วไม่มีแอลกอฮอล์ก็ไม่ทำลายพื้นผิวนะครับ สามารถทำความสะอาดได้น่าจะทุกอย่างเลย มาพร้อมกับผ้าแล้วก็ขวดที่พกพาสะดวก ด้านบนออกแบบมาดีครับ ฝาปิดแน่น สามารถใส่กระเป๋าไปด้วยได้เลย กระเป๋าเป้น้ำหนักไม่มากนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสำหรับเดินทางแล้วก็สามารถหยิบขึ้นมาทำความสะอาดได้ทุกที่ทุกเวลาเลยครับสำหรับท่านใดที่สนใจน้ำยาเช็ดจอ WHOOSH ก็สามารถสั่งซื้อได้ตามลิงก์ใต้คลิปนะครับ ผมใส่ลิงก์เอาไว้ให้แล้วท่านใดที่มีคำถาม หรืออยากให้ทดสอบตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวจะรีบทดสอบแล้วมาตอบให้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ